วิธีแก้เซตแนวใหม่จากคณิต1ปี 68 ทำแบบนี้ คือโดยปกติแล้วเนี่ยไอโจทย์เซตเนี่ยมันจะเป็นโจทย์แนวแผนภาพ 2 วง 3 วง แต่ปี 68 มาแนวแปลก มีแนว power set มาเกี่ยวข้องเดี๋ยวเอามา union กับคนนู้นคนนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลุยกันว่าทำยังไง โจทย์กำหนดให้ S เป็นเซตใดๆ แล้วก็ให้ PS แทน power set ของเซต S แล้วก็บอกว่าเฮ้ยให้เซต A มา ซึ่งเซต A เนี่ยสมาชิกของมันคือคนที่อยู่ในปีกาใช่ไหม แล้วก็จะมีลูกน้ำคั่นสมาชิกของมันชื่อว่าเซตว่าง แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่อว่า root อะไรนะ root 2สมาชิกของมันมี 2 คน เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าจำนวนสมาชิกของเซต A เท่ากับ 2 ตัวย่อของจำนวนสมาชิกของเซต A เราเรียกว่า NA ใช่ไหม เราก็เขียนเก็บไว้ว่าเฮ้ยตอนนี้เรารู้แล้วว่า NA เท่ากับ 2 แต่ถ้าเราเหลือบไปเห็นคำถามเนี่ยเฮ้ยมันจะมีเกี่ยวกับ power set power set ใช่ไหมงั้นเอางี้ เดี๋ยวพี่หา power set รอก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ไปลุยคำถามรวดเดียว เพราะเราเหลือบไปเห็นแล้วเฮ้ยมึงต้องการ power set เราก็หา power set รอเลย สิ่งที่เราต้องจำให้ได้เกี่ยวกับ power set คือ power set เนี่ยมันคือการเอา subset ทั้งหมดมาใส่ปีกา เราซัดเลย subset ทั้งหมด subset ทั้งหมด และก็มาใส่ปีกา เนี่ยคือความหมายของ power set ทีนี้สิ่งที่พี่หาคือพี่จะไปหา subset ทั้งหมดของไอ้เจ้า A ก่อนว่าหน้าตามีใครบ้าง แล้วค่อยเติมปีกาตอนท้าย เราก็ซัดเลยว่างั้นหา subset ทั้งหมด subset ทั้งหมดเราต้องจำความหมายให้ได้ว่าไอ้ subset ทั้งหมดหายังไง subset ทั้งหมดเนี่ยมันคือการเอาสมาชิกมาใส่ปีกาเนี่ยเอาไอ้สมาชิกพวกเนี้ยสมาชิกพวกเนี้ยมาใส่ปีกา แต่มีเงื่อนไขว่าเอาสมาชิกมากี่ตัวก็ได้ เอามา1ตัว ชื่อว่าเซตว่าง เอามาแล้วต้องใส่ปีกานะ ถึงจะเป็น subset เอามาอีก1ตัวก็จะเป็น root 2แล้วก็เอามาใส่ปีกา แต่ยังไม่จบนะ เพราะว่าเอาสมาชิกมากี่ตัวก็ได้ เมื่อกี้เราเอามาตัวเดียวใช่ไหม เอามา2ตัวก็ได้ เอามา2ตัวก็จะเป็นเซตว่างกับ root 2แล้วก็มาใส่ปีกา คำว่าเอามากี่ตัวก็ได้ ไม่เอามาเลยก็ได้ ถ้าไม่เอามาเลยก็จะเป็นเปล่าๆแล้วมาใส่ปีกา ซึ่งเปล่าๆแล้วมาใส่ปีกา มันชื่อว่าเซตว่าง และเซตว่างมันเขียนได้อีกแบบนึง ก็เป็นเลขศูนย์และขีดคั่น พี่ขออนุญาตเขียนอีกแบบนึงนะ เป็นเลขศูนย์แล้วก็ขีดคั่น ซึ่งบนกระดานที่น้องเห็นทั้งก้อนเนี่ย มันคือ subset ทั้งหมดของ A แต่ยังไม่ใช่ power set ถ้าจะเป็น power set ได้ มันต้องมีปีกา เราก็ไปเติมปีกาให้มัน เนี่ยทั้งก้อนเนี่ย จะเรียกว่า power set A feel ประมาณนี้ แต่ทีนี้เราดูคำถามจริงๆอ่ะเขาถามว่า power set A โอ้โห กู power ตัวเดียวกูก็ตึบแล้วนี่ power ใช่ไหม power set A ไป union กับ power set A มีสมาชิกกี่ตัว โอ้โห power ตัวเดียวกูพอได้ 2 ตัวกูพอเลยใช่ไหมวิธีการคือแบบนี้ ถ้าเริ่มต้นจากคำถามอะเอาง่ายนะ เขาต้องการจำนวนสมาชิกของ power set A ไป union กับ power set A ซึ่งไอ้คำว่าจำนวนสมาชิกเนี่ย เราจะย่อเป็นตัวแปร n ถูกไหม เพราะฉะนั้นที่โจทย์เนี่ย มันเป็นการถามหาจำนวนสมาชิกของ power set A แล้วก็ไป union กับ power set A พี่เล่าให้ฟังแบบนี้ คือถ้าทำวิธีตรงอะได้ เราก็ไปแจกแจงมาเว้ยไอ้ power set ไอ้ power set A อะหน้าตามีใครบ้าง แล้วก็เอาไป union คือการรวมใช่ไหมรวมกับ power set A แล้วก็นับดูว่ามันมีกี่ตัว แต่อย่าลืมนะ ถ้าซ้ำกันมันต้องนับตัวเดียว อันนี้คือความวุ่นวายคือความยุ่งยาก แล้วพี่ว่าแม่งมันต้องมีเยอะมากๆ หลัก10กว่าตัว ถ้าดูตาม choice อะใช่ไหมเต็มที่คือ 20พี่ไม่ได้ทำตรงๆ เพราะพี่รู้แล้วว่าไอ้ power set A อะมันเยอะอะพี่เขียนไม่ไหวใช่ไหมเออเราก็ไม่รู้ว่าเขียนครบหรือเปล่า วิธีการคือต้องจัดรูป อ้าว แล้วจัดรูปยังไงครับพี่ เอางี้ ไม่ว่ามึงจะมี power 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 กี่ตัว มึงก็คือเซต พี่ขออนุญาตมองก้อนแรกคือสี่เหลี่ยม เป็นเซตสี่เหลี่ยม อีกก้อนหนึ่งก็คือเซตสามมึงก็คือเซตอะใช่ไหมมึงจะ power สักมึงก็คือเซตอะมองเป็นสามเหลี่ยม เพื่อเข้าสู่เซตสองวง สูตรเซตสองวงถ้าเราจำได้นะ มันจะบอกว่าจำนวนสมาชิก A union B จำได้ไหมไอ้สูตรเซตสองวงอะที่มันเกิดจากเอา NA แล้วก็ไปบวกกับ NB แล้วก็ไปลบกับ NA sec B อันนี้เราคุ้นๆใช่ไหม แต่เมื่อกี้นี้เราดัดแปลง เพราะว่าคือโจทย์จริงๆอะแม่งไม่ค่อยออก A กับ B อะแม่งชอบออกเป็นก้อน แล้วก็มองเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็ดัดแปลงไปแล้วว่า เฮ้ยจำนวนสมาชิกของสี่เหลี่ยมไป union กับสามเหลี่ยมทันไหมสูตรที่ได้ก็จะเป็นจำนวนสมาชิกของสี่เหลี่ยม บวกกับจำนวนสมาชิกของสามเหลี่ยม แล้วก็ไปลบกับจำนวนสมาชิกของสี่เหลี่ยม sec สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมไป sec สามเหลี่ยม ก็จะเป็นรูปแบบนี้ พออนะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการแจกแจงสูตรมาได้เลย แล้วก็ไอ้สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเดี๋ยวพี่แปลงกลับตอนท้ายไปก้อนนี้ เพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจำนวนสมาชิกสี่เหลี่ยม union สามเหลี่ยมสูตรที่ได้ก็จะเป็น n สี่เหลี่ยม ขอเรียกเป็น n แล้วกันนะ บวก n สามเหลี่ยม แล้วก็ไปลบ n สี่เหลี่ยม sec สามเหลี่ยม จะได้ไวๆดีไปพูดจำนวนสมาชิกแม่งยาวแล้วเราก็ค่อยแทนสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมกลับลงไปจากคนที่เราสมมติ เพราะฉะนั้นในก้อนแรกเนี่ยเราก็จะได้เป็นจำนวนสมาชิกของสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ power power set A น้องก็แทนกลับเลย มึงคือ power power set A แล้วก็ไปบวกกับจำนวนสมาชิกของสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็คือ power set A และก็ค่อยไปลบกับจำนวนสมาชิกของสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็คือ power power set A แล้วก็ไป intersect กับ power A ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทันไหม ทีนี้ที่เราแจกแจงสูตรที่เราแทนสูตรเข้าไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ชอบเบิ้ลใช่ไหมที่เมื่อกี้พี่เล่าว่าเฮ้ยเบิ้ลน่ะไม่ไหว power power แม่งเยอะจัดใช่ไหมเราก็เลยจำเป็นต้องจากรูปไปแจกแจงสูตร ไม่รู้ว่าน้องคุณก้อนนี้ไหมจำนวนสมาชิกของ power set A มันมีสูตรมันมีสมบัติอยู่พี่เขียนข้างๆนะ ถ้าเราเจอจำนวนสมาชิกของ power set A สูตรที่ได้เนี่ยมันจะเป็น2กำลัง NA ใช่ไหมไอคนเนี้ยแม่งคือเซตอะไรก็ยกกำลังจำนวนสมาชิกของมันอะถ้าเป็นจำนวนสมาชิกของ power set B ก็2กำลัง NB จำนวนสมาชิกของ power set C ก็2กำลัง NC ก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็นใครทันไหมเพราะฉะนั้นก้อนนี้เราก็จะได้ว่า 2 ยกกำลังจำนวนสมาชิกของ A ซึ่งไอ A มี 2 คนเราเขียนเก็บไว้แล้วนี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น2กำลัง2มันก็คือมี 4 คนนั่นเอง และเตรียมตัวไปบวกกับก้อนหน้าหูพี่ก้อนหน้า power power โอ้โห มันซ้อนกัน2ตัวมีสูตรไหมพี่ มีเหมือนกัน ในกรณีที่มันมี p 2 ตัว ซึ่งไอสูตรปกติมันมี p ตัวเดียว ไอกรณีที่เป็น p 2 ตัว พี่เคยทำในข้อสอบแพท1ปี61แล้วมันใช้สูตรเดียวกัน ถ้ามี p 2 ตัว เลข2อ่ะมันจะซ้อนกัน 2 ตัว ตอนแรกมี p 1 ตัวใช่ไหม จะมี 2 ตัวเดียว แต่ถ้ามี p 2 ตัวเลข2อ่ะมันจะซ้อน 2 ตัว แล้วก็ค่อย na ตอนท้ายเป็นลักษณะนี้เป็นลักษณะนี้ให้น้องจดมาก่อน ตรงกลางเป็นบวกและอันนี้เท่ากับ ซึ่งไอ้เจ้า na เป็น 2 เพราะว่าไอ้จำนวนสมาชิกของ A มี 2 คน น้องก็จะได้เป็น 2 ยกกำลัง 2 ยกกำลัง 2 และเวลาเลขยกกำลังมันซ้อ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 นกันเนี่ย เราจะคิดจากบนลงล่าง บนสุดก็คือเนี่ยคิดอย่างเงี้ย แยงลงอย่างเงี้ย คิดจากบนลงล่าง เอาด้านบนก่อน ด้านบนเขาเรียกว่า2กำลัง 2 ซึ่งเขาจะได้ 4 เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น2กำลัง 4 ซึ่ง2กำลัง 4 ก็คือ2คูณกัน 4 รอบ มันก็จะกลายเป็น 16 เพราะฉะนั้นตัวแรกมาแล้ว 16 ตัวที่ 2 มาแล้วคือเลข4ที่แน่ๆก็คือมันจะต้องได้ 20 แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ 20 เป๊ะก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะมันมีลบตัวด้านหลัง ใช่ไหมเดี๋ยวมันจะต้องไปหักออก เราก็ไม่รู้ว่าตัวด้านหลังเฮ้ยมันอาจจะเป็น0ก็ได้ หรือมันอาจจะเป็น1ยังไม่รู้ ใช่ไหมเราก็ต้องไปหาตัวด้านหลัง แล้ววิธีการคือยังไงพี่ตัวด้านหลังคือสไตล์พี่อ่ะพี่ไม่ชอบเขียนที่มันเยอะๆไอ้ power ซ้อน power เนี่ย พี่จะไม่แจกแจงมันไม่ไหวอ่ะก้อนเนี้ย พี่จะไม่แจกแจงมันแน่ๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเยอะไอ้ power รอบเดียวแม่งก็เยอะแล้วอะถูกไหมถ้าเราจะทำตรงมันก็ได้เราก็แค่ไปเขียน power ซ้อน power มีกี่ตัวไปซ้ำกับ power อย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็หาตัวที่ซ้ำกัน มันก็ได้แต่สำหรับพี่คือเยอะ พี่นึกถึงอะไรไหมพี่นึกถึงสมบัติเพิ่มเติมของ power set อะซึ่งไอ้สมบัติข้อนี้ พี่น่าจะเคยสอนในคอร์สม.4 กับคอร์ส alevel ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพี่มาทวนให้อีกรอบหนึ่งอ่ะไปดูกัน มันจะเรียกว่าสมบัติเพิ่มเติมของ power set อะเอางี้นะแต่เราดูนะ ถ้าเกิดว่าเรามี power set A intersect กับ power set B ย้ำนะว่าตรงกลางต้องเป็น intersect แล้วก็จะต้องมี power set คุมทั้งคู่ ถึงจะใช้สมบัติเพิ่มเติมได้ ตรงกลาง intersect ต้องมี P คุมทั้งคู่ หลักการใช้สมบัติเพิ่มเติมคือเหมือนเราดึงตัวร่วมอะเราสามารถดึง P ออกไปได้ ถูกไหมพอเราดึง P ดึง P ออกข้างในเหลือ A intersect ลอกมาแล้วก็ B นี่คือสมบัติเพิ่มเติมของ power set ซึ่งเอาจริงๆนะ พี่ว่าพี่ก็สอนสมบัตินี้แล้วก็จำสมบัตินี้มานาน แต่ไม่เคยใช้ทำข้อสอบเข้ามหาลัยสักรอบ ไอข้อนี้ได้ใช้แล้ว ปี 68 ได้ใช้แล้ว ไปเลื่อนไปดูโจทย์ของเรา เลื่อนนะเลื่อนนะเลื่อนนะ ซึ่งที่พี่นึกถึงสมบัติเพิ่มเติมเพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงกลางมัน intersect แล้วมึงมี P 2ตัว ทันไหม เพราะฉะนั้นเราดึง P ออกมาได้เลยในก้อนนี้ เดี๋ยว n พี่ลอกทีหลังนะ เพราะว่าจริงๆมันมี n แล้วก็มีลบด้วย เราก็ดึง p ออกไป ทันพี่ไหม พอเราดึง p ออกไปเนี่ย ไอก้อนแรกอ่ะ มันจะเหลือ power set A แล้วก็ไป intersect กับ A เพราะว่าเราดึง p ออกไปแล้ว แล้วก็ค่อยลอก n มาข้างหน้า แล้วก็เป็นเครื่องหมายลบ พอทันเนาะ แล้วหลังจากนี้ทำไง เราก็ไปเข้าสูตรหาจำนวนสมาชิกของ power set ซึ่งพี่จะขออนุญาตมองคนนี้เป็นสี่เหลี่ยม มองคนนี้เป็นสี่เหลี่ยม เพราะว่าเรามีสูตรเนี่ยจำนวนสมาชิกของ power A ก็2กำลัง NA จำนวนสมาชิก ของ power สี่เหลี่ยม ของ power สี่เหลี่ยม แม่งก็ต้องเป็น2ยกกำลัง n สี่เหลี่ยม ทันไหม แล้วเรามองไอ้ก้อนเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อให้มันมองง่ายจำนวนสมาชิกของ power set สี่เหลี่ยมมันก็คือ2กำลัง n สี่เหลี่ยม ทั้งก้อนเนี่ยเข้าสูตรเลย มึงก็ต้องเป็น2กำลัง n สี่เหลี่ยม แล้วก็ค่อยแทนสี่เหลี่ยมทั้งก้อนกลับเข้าไปว่าจริงๆแม่งเป็นใคร พี่เขียนต่อแล้วนะ พี่เขียนต่อแล้วนะ เดี๋ยวเตือนพี่นะ เดี๋ยวพี่จะลอกลบมาทีหลังนะเดี๋ยวไปคำนวณก่อนว่าไอ้2กำลัง n สี่เหลี่ยมแม่งเป็นใคร แล้วก็ค่อยมาลบทิ้ง เพราะฉะนั้นที่ได้ก็จะเป็น2ยกกำลัง n สี่เหลี่ยมคือใครครับพี่สี่เหลี่ยมก็จะเป็น power set A ไป intersect กับ A เป็นแบบนี้ สุดท้าย จำเป็นใช่พี่เรียกคำว่าจำเป็นเลย พี่อะจำเป็นต้องไปหาว่าไอ้ power set A ไป intersect กับ A มันมีใครบ้าง แล้วก็จะได้ไปนับจำนวนสมาชิกว่ามึงมีกี่ตัว ทันไหม แต่ข่าวดีก็คือ เราหามาแล้วตั้งแต่แรก เพราะเราดูคำถามแล้วว่ามันต้องได้ใช้ พี่เลื่อนนะ พี่เลื่อนนะ นั่งนะ คนนี้คนนี้เห็นไหมไหม เนี่ยคือ power set A แล้วก็คนนี้คือ A แป๊บหนึ่งนะคนนี้คือ A เดี๋ยวพี่ลบ ขออนุญาตลบตรงนี้นะ อ่ะ อันนี้คือ A ตีกรอบไว้ไฮไลท์สีเขียวแล้วกัน อันนี้คือ A แล้วก็ไอเนี่ยคือ power set A สิ่งที่โจทย์ต้องการอ่ะเขาต้องการเอามันมาซ้ำกัน แล้วก็ไปนับว่ามีสมาชิกกี่ตัว งั้นพี่ไปเลยนะ เราต้องการ power set A ไปซ้ำกับ A ซึ่งไม่ว่ามันจะเอาไป intersect เอาไป union เอาไปผลต่าง ก็มันจะต้องมีปีกการออยู่แล้ว แล้วมันก็ทำกันข้างใน เฮ้ยใหญ่ไป แล้วมันก็ทำกันข้างใน น้องก็ไปดูว่าเฮ้ยสมาชิกของ A อ่ะมีใครบ้าง มันมีเซตว่าง แล้วก็มี root 2ส่วนสมาชิกของ power A ก็จะมีเซตว่าง มีเซตเซตว่าง มีเซตของ root 2แล้วก็มีเซตของเซตว่าง แล้วก็ root 2ก็มีก้อนนี้ น้องก็แค่ดูว่าคนไหนที่มันซ้ำกัน คนไหนที่หน้าตามันเหมือนกัน ซึ่งคนที่หน้าตามันเหมือนกัน มีแค่คนเดียวว่ะ คือเซตว่าง ถูกไหม root 2ไม่ซ้ำ เพราะว่าไอเนี้ยมันดันมีปีกกาไง ถ้า root 2จะซ้ำไอเนี้ยแม่งต้องไม่มีปีกกา root 2ถึงจะซ้ำ แสดงว่าสมาชิกที่ซ้ำกันมีตัวเดียวคือเซตว่าง เมื่อกี้พี่บอกว่าไงนะ ซ้ำกัน 1 ตัวใช่ไหม เราก็เลยสรุปว่า เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิกของ power set A ไป intersect A มี 1 ตัวนั่นเอง แล้ว 1 ตัวที่ซ้ำคือใครครับพี่ ก็คือเซตว่างนั่นเอง เราก็เลยสรุปว่าเฮ้ยจำนวนสมาชิกของ power A sec A เนี่ยทั้งก้อนเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยทั้งก้อนเนี่ย มี 1 ตัว แต่อย่าเพิ่งตอบ 1 นะ ไอ้1แม่งคือเลขชี้กำลัง และตัวฐานมันเป็น 2 ซึ่ง 2 ไปยกกำลัง 1 มันจะได้เลข 2 นั่นเอง และพี่บอกแล้วว่าจริง ๆ แล้วว่ามันมีเครื่องหมายลบข้างหน้า มันก็กลายเป็น 16 บวก 4 ก็คือ 20 แล้วก็ 20 ไปลบ 2 มันก็เลยตอบอายุพี่นั่นเองก็คือ 18 ไปเรื่อยแล้วพี่พูดไปเรื่อยแล้วตอบ 18 สำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานและอยากจบ alevel ใน 2 เดือน พี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต alevel ราคาพิเศษอยู่ที่ 4,690 บาท แต่ถ้าใครบอกพี่ ผมพอมีพื้นฐานมาอยู่แล้ว อยากเน้นลุยโจทย์ทำโจทย์ผมเก็บเนื้อหามาแล้ว พี่แนะนำเป็นคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel ราคาพิเศษอยู่ที่ 2,900 บาท โจทย์ทั้ง 2 คอร์สจะไม่ซ้ำกัน แต่ถ้าใครบอกพี่ผมอยากได้ความรู้ของพี่ทั้งหมด พี่รู้อะไร ผมรู้นั้น เพราะพี่ก็เริ่มมาจากการทำคณิตหนึ่งได้แค่ 5 ข้อ แล้วเพิ่มมาเป็น 91 คะแนน พี่แนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ทั้ง 2 คอร์ส ทั้ง alevel และทั้งตะลุยโจทย์ ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,590 บาท และจะบอกว่าไอ้ความรู้ที่พี่ใช้สอนพวกเราในคอร์สเนี่ยมันมาจากประสบการณ์ที่พี่ช่วยให้เด็ก 68 ที่เป็นรุ่นพี่แล้วนะโหสอบติดมาแล้วไม่ว่าจะเป็นหมอวิศวะบัญชีเศรษฐศาสตร์เภสัชนู่นนั่นนี่และอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจสมัครทักมาที่แอปสีเขียว mat_dark มีตัว at sign ด้วยนะ พี่ชัวร์และมั่นใจว่ามันจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน